สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับของวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงออกแล้วนะครับ 9387 นะครับ มาหมดเลย เด้งเลยนะครับ เด้งเลย มาจะเลยรอบเที่ยงทั้งบนด้วยประมาณนี้ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับสำหรับท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้สู้สู้ต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยเราก็ไปต่อนะครับไปต่อกันเลยเนาะ ขอขอบพระคุณมากๆครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะนั้นใครที่กดติดตามแล้วอย่าไปกดอีกนะ กดถูกใจอย่างเดียวนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้เลื่อนเร็วเลื่อนเร็วดีนะครับ หุ้นไทยบ่าย3 4 5เน้นที่4กับ5นะครับ5อะไรวันนี้ 5885 5995 5005 5115นะครับส่วน4ก็ 8448 9449 0440 1441นะครับ ตัวกันคือ3นะ3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 1 1 3นะครับ กันนะตัวกันนะ3นะ กันนะครับ ตัวกันชอบมานะอย่าลืมนะครับ เด่นบนครับเนี่ยเด่นบนนะครับ 8 9 0 1 2นะครับ ขอเน้นที่901นะครับ901นะครับ ส่วน3 4 5นี่รูดตัวไหนเหรอ ขอรูดที่4นะครับ4ประมาณนี้นะครับจดเอาเลย ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ บ่าย 2:30 นะครับถ่ายทอดสดนะครับหุ้นไทยเย็นนะขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ